ไม่กี่วัน ใช่ เครื่องบินนั้นจมตกตาย โอ้ มันบาปใช่ไหมก็เห็นไว้คิดที่ฆ่าเมีย แล้วต้องพาเมียไปโรงพยาบาลในทุกวัน ไปเลยตรวจสุขภาพไม่ใช่ตรวจสุขภาพพาไปตรวจจนรู้ว่ามันเป็นโรคไร แล้วถึงจะแล้วถือใจข้องสีแรงให้มันกินก็ไม่กี่วันตาย โอ้นี่วิธีการเมีย แล้วไม่จะได้ ถ้าไม่เป็นนั้นทำยาตาย ดักยาตาย ยาตายนี่ทุกคนไหนก็ ยาตายมันมีอะไรกินยังไงก็ยาตายก็มีตั้ง7 มูลยัน7 มูลยันเอากันไหนก็ จ้ามกืบ จ้ามกืบ โอ้7 มูลยันจ้ามกืบ แล้วถึงก็ เอาใบจุ่มเม็ดสัก3 เข่ง ยาคา3 เข่ง และถึงก็ เอาอย่างละ3 เข่งตั้งเม็ด พอได้สัก10 เข่งที่บาทจริง และถึงก็เอาควันมาเล่ม บดเครื่องยาไม้เอาควันนั้นดับไปคมเลยถึงเชี่ยนอ๋อมันตายในควันเนี่ยมึง เจ้าควันตรงเราแล้ว เมียจุ่มแล้ว มากูไปหาป่าไม้สักคนมา เราจะเบื้องได้กับป่าไม้สักทีอย่างนี้ ก็จะมาถึงพระนภาดาราสาว เข้ามาถึงพระนภาดาราสาวอยู่แดนดาวังทอง ต้องห่างเอ อยู่ปารากัน อยู่ปารากันดีใจใครจะได้ ลองพลัดพลันจิตใจ อยู่ในป่า แต่ตอนนี้ พระนภาแต่ตั้งทองกันจะแล้ว คงไม่แก่การนี้จะต้องมีปัญหา รอเวลาใจพระกุมารจะออกมาจากข้างข้าของไว้ แล้วค่อยมาบรรยายกันให้ฟัง แล้วค่อยมาบรรยายกันให้ฟัง ย้อนเลยถอยหลังมาที่นายสมศักดิ์ เป็นลูกชายของเมืองสมานเป็นลูกชายคนเล็กของเมืองสมานและแม่ศรีไพร เมื่อรู้ข่าว การที่พี่ชาย ตอนนี้ได้สมหวังกับฟ้าหญิงวราพรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขาก็แสนสุดแสนจะดีใจ วันนี้ก็จะนำคู่คือเรื่องราวอะไรกับเราน้อยกับเทจะตามหาความเข้าใจในสารนิยายต่อมา ปรู้ข่าวว่าพระธิดาเจ้าฟ้า ปรู้ข่าวพระเจ้ากับเจ้าฟ้า อยู่ด้านหน้าวังทอง ตามปองน้ำ ในต้นหนึ่งรู้สึกดีใจกับพี่ชาย ที่พี่ได้วิวาห์กับฝ่ายหญิงวราพร พี่น้อยผมดีใจจริงๆเลยพี่น้อย ที่ความรักของพี่ชายผมสมหวังตอนนี้พี่ชายได้อภิเษกสมรสกับฟ้าหญิงวราพร เรียบร้อยแล้วพี่น้อย ใจโย ใจโยเดี๋ยวนะ พี่น้อยวันนี้เราไปเยี่ยมเสด็จพี่กันเอาไหม ไอ้ยะเป็นเสด็จพี่จ้ะ ไม่ใช่จ้ะมึง อย่าเรียกเสด็จพี่ก่อน เรียกพี่นั่นแหละถูกต้องแล้ว ไอ้เสด็จพี่ไปนวลก่อยหวากัน โอ้ผมดีใจจนลืม เราอย่าดีใจไม่รู้ว่าเป็นกันประนายเป็นไปปัดปลือเลยผมคิดว่าคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วล่ะพี่นุ้ยพี่เท่ง
พี่อะ หมกมันแล้วมั้ง
แม่กับพ่อดิ
มีวงไฮโลป่ะ
ผมลืมคิดไป ผมลืมคิดเรื่องนี้เรื่อง
ใช่ล้วนๆเลยเหรอ
ว่าบอกความจริงกับพ่อกับแม่ได้แล้ว โอ้โห ให้บอกความจริงกับพ่อกับแม่ได้แล้ว ไชโย เห็นใจตะน้อง พี่ไข่ตายแล้ว น้องเออน้องแก้ว ตายแล้วแรก30 วา เห็นใจตะน้อง พี่ไข่ตายแล้ว น้องเออน้องแก้วตายแล้วแรก30 วา หยิบบัตรมาแล เหลือแต่เบอร์ที่10 กว่า แก่แล้วแก้วตายังหาเมียไม่ได้เลย เรียกหนูนานแล้ว หลวงเคย19เมื่อตอนบ่าวบ่าวมีสาวยังทันหลายครั้ง วางนี้ไม่แล ไม่แคล้วพี่หลวงต้องพา หลวงต้องหมดหวัง มันแกล้งไม่แกล้งง่ายเลย หลวงทดลองมาแล้วทุกสิ่ง ลงทุนหาหญิง มานอนปลอมปลอดกอดเคย มันน่าทับจัด ชับยัดยังทำเชยเมอ พอปับรับเชย ไม่เคยตกวักอยากคอ หลวงจงทำจิตอย่าคิดฟุ้งซ่าน เข้าวัดจัดงาน หมายกำหนดการเถิดหนอ ทำเจ้าพนากิจเลิกกิจเลิกการนาโต 13.00 น. รวมเกลื่อนศพโด เม ไม่เคยนะ อย่าติดนี่มันไม่เฉยนะ ไปต่อเพียงกูทุนเม็ด เอาแล้วก็มึงไม่เฉยกูก็ไม่เฉยแล้ว พี่นุ้ย เราจะฉลองกันยังไงดีพี่นุ้ย บายบายดิเรื่องฉลองไม่มีปัญหา เรื่องฉลองนี่ลุกกันแล้วเราอะ กูร้องเพลงงานนี้ ป้าดิ กูร้องเพลงโฆษกงานศพ ป้า มึงดิ กูร้องเพลงโฆษกงานศพ กูซ้อมไว้ก่อน วันไหนแต่ว่า วันไหนแต่น้องสมใจออกมา ได้ลูกมา ป้า กูจะเป็นโฆษกเองเลย ป้า หรอย โลโล ไม่ใช่โทรศัพท์ โลโล ไม่ใช่โทรศัพท์ ขอโทษนะครับ นี่มันเสียงโฆษก เมื่อยามแดดร่มลมตก เมื่อยามแดดร่มลมตก มาฟังโฆษกมันน่าฟังจังเลย หาเองไม่ใช่ ไม่ใช่ งานเองไม่ใช่ ไม่ใช่ คือว่าคนตายแม่ยายน้องเขย จับไมค์กุ้มใจจังเลย พอจับไมค์กุ้มใจจังเลย เพราะว่าผมไม่เคยได้แหลงไมค์ในงาน นี่แค่แหลงแทนเจ้าภาพ อันนี้แค่แหลงแทนเจ้าภาพ เท่าที่ทราบก็น่าสงสาร รอยยิ้มต้องได้ยิ้มเพื่อนบ้าน รอยยิ้มต้องได้ยิ้มเพื่อนบ้าน เอามาลงทุนงานนะ เพราะมาไม่ออก เป็นคนจึงอีจนอีกัด เป็นคนจึงอีจนอีกัด มันธรรมเนียมปฏิบัติก็ต้องจัดการครับ ประกาศให้ญาติมาพบ ประกาศให้ญาติมาพบ ยังงานศพเราไปพบกันสักที ไม่ได้ไปมาหาสู่ ไม่ได้ไปมาหาสู่ มันยังอยู่รู้กันอยู่นี่ ได้เป็นประเด็นกันสักที ได้เป็นประเด็นกันสักที มากันหมดแต่เมารถเมารา บรรดาบ่พายรถเครื่อง บรรดาบ่พายรถเครื่อง ให้รถใหม่ๆ มาควยใจนักหนา จอดรถนั่งซดสุรา จอดรถนั่งซดสุรา ไม่เอิงเลยมั่งระวังตกจูน งานนี้มันจะน่ากลัว งานนี้มันจะน่ากลัว จังหวะหัวหัวมันยังสูง ยังดีจะมีข้อมูล ยังดีจะมีข้อมูล สืบก็รู้ว่าอยู่ไม่ไกล รำคาญใจบ่ละแกง รำคาญใจบ่ละแกง แหลงไม่ฟังไอ้ทุกอย่างมันไม่ใช่ ลักแกงลอยแหลงมันใจ ลักแกงลอยแหลงเข้าใจ แต่ใจเราก็อย่าใส่หม้อไปเสียกัน ใครเห็นก็ไม่ต้องแหลงไร ใครเห็นก็ไม่ต้องแหลงไร มันลักได้ลักไปเลยใจกับมัน บอกเล่าเรื่องราวสำคัญ บอกเล่าเรื่องราวสำคัญ ผู้ใดเห็นแบบพอเป็นข้อคิด เกือกไม่เคยเคยต่อตัง เกือกไม่เคยเคยต่อตัง ยีนอดีดังมันว่างว่างกันสักนิด แปลกเล่าบ่โหมันจะมันคิด แปลกเล่าบ่โหมันจะมันคิด คนบ้าๆ แต่เกือกพร้ามันยังรัก หานี้ไม่รู้กี่คู่ งานนี้ไม่รู้กี่คู่ ถ้าคู่เจอผู้คอยดูโชคนะ เลี้ยงข้าวรองเท้าก็มันรัก เลี้ยงข้าวรองเท้าก็มันรัก คุณถูกไปเกือกแล้วติดเกือกกันคอยแล งานเสร็จแล้วไม่เข็ดศาลา งานเสร็จแล้วไม่เข็ดศาลา กันเลือกเป็นเจ้าภาพ กูหลาบแล้วแหละ ไม่เห็นรอยโบเล่นแพ ไม่เห็นรอยโบเล่นแพ ยืมอีตายไม่ให้มันโกรธ ตามทิศเดินกินรอดลาด ตามทิศเดินกินรอดลาด หวานแค่ชาติพอประหยัดกันโทษ พอให้เบี้ยลูกเมียก็มันโกรธ พอได้เบี้ยลูกเมียก็มันโกรธ มันโทษแต่เราเนี่ยก็ไม่เอาได้เลย ลูกหลานเจ้างานกันเหล่า ลูกหลานเจ้างานกันเหล่า มันก็แต่เหล่า ก็เหล่าก็เลย พอให้กินตายไปเลย พอให้เป็นตายไปเลย งานใจใจไม่ได้สิ่งเดียว พอต้องเชิญคนกินข้าวมั้ง เชิญคนกินข้าวมั้ง เชิญครับ เชิญมากินข้าว เชิญครับ เชิญมากินข้าว หน้าแดงหน้าขาว หน้ายาวเด่นเขียว หน้าดีหน้านี้หน้าเหนียว หน้าดีหน้านี้หน้าเหนียว กินกันแล้วกินให้แก่ตาย นั่นนั่นก็มีงานสักคน นั่นนั่นก็มีงานสักคน กินให้จนแหละเจ้าภาพที่บ้าน เกลียดนักก็ไม่รู้จักตาย เกลียดนักก็ไม่รู้จักตาย รู้ว่าตังค์มาหาที่ตายลงเลย จะรอบเสื้อก็กว่าผ้า หันรอบเสื้อก็กว่าผ้า ขาวแต่ไหว้พระได้จะเคยน้อย ขาเต้นขาลงขาค่อย ขาเต้นขาลงขาค่อย กูที่ปล่อยมั่วมันเจ็บมั่วไม่ตาย รับรองจะใช้ซองนี้ที่ รับรองจะใช้ซองนี้ที่ แล้วที่กูไปจิกมันทำพรือได้ง่าย ในเป้ายังเท่าแต่ได้ ในเป้ายังเท่าแต่ได้ เพราะตังค์ไม้มันหลวงใจทุกคืน งานนี้เจ้าภาพแต่ยาว งานนี้เจ้าภาพแต่ยาว จังหวะข้างกาลาก็ราวๆ 80,000 คิดได้เจ้าไม่ได้คืน คิดได้เจ้าไม่ได้คืน โบกมือบายบาย ใครใจก็ไม่มาแล้ว โอ้โห แล้วกันมึงโกรธรักปานนั้นเลยก็อีโชกิน มันไม่กินกันแล้ว งานศพแม่เรา มึงจะง่ายขนาดคืนสุดท้ายเลย ยังเคี้ยวอยู่ เจ๊กตัก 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 ว่าตักข้าวพูน พูน แกงเนื้ออยู่เหมือนปลวกกันตอนเช้า นั่งกินก็กิน กูเข้าไปเลยเจ๊กันหมูหน้า แม่ไม่สักบาท กูว่ากินกันครับพี่น้อง กินกัน เอ้ย กินเสร็จแล้วก็แล้วไปอยู่บ้านให้คนชาวบ้านมากินเหล้า ยังหมูยังหมากี่ตัวปล่อยมาให้หมด กินเสร็จแล้วเข้านาตักแกงหลบเรือนกัน ถ้าพาไม่รอด เดี๋ยวเจ้างานพาไปส่ง มึงเชื่อไหม ว่ามันสัตว์ไก่ร้อย ก้อนนี้กี่ก้อนกี่ก้อนมาลงมารู้ว่ากูเป็น แต่กูก็จะนุกก็ต้องก็ไอ้นุ้ย เออ ทำไมล่ะพี่เท่ง เราไปว่าเพลงบอกต้องก็ไอ้นุ้ย เย็ดแม่ม ถ้ากูเล่นไม่ทันติดราง ไม่ติดรางก็ตาย ติดรางเพื่อ ติดคุก เออ ปล่อยนุ้ยนะมึงโลโก้ละเปรต แต่มึงว่าพรือ ให้กูรับ กูรับลงไปนั้น เออ กูว่าไปด้วย พี่เท่งว่ายังไง ลองว่าดูดิ โอ้ ว่า โอ้ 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 ว่าป้าศรีนวลแล้วแกไม่สมควรตาย ว่าสมควรตาย นั่น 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 ต้องตากันเลย พอป้าศรีนวลแกไม่สมควรตาย ไว้ต่อยจาว่าตาสมควรตาย เดี๋ยวต้องมึง เดี๋ยวต้องลองจักกินเลย ลองจักกินเลย ว่าเจ้าภาพรู้ไม่ชัดหรอก มันถ้ากูเล่นไม่ทัน ถ้ากูไม่รู้มวยตายดีกว่าพระบง ไอ้เจ๋งไอ้ไรกันแหละ พี่นุ้ยลองเล่าประวัติชีวิตพี่นุ้ยดูสิครับ พี่นุ้ยเป็นคนที่ไหน อยู่บ้านอะไร โอ้ ไอ้นุ้ยต้องถามผม อ๋อ พี่เท่งรู้เหรอครับ มึงรู้ไอ้เท่งประวัติชีวิตกู เออ มึงฟังให้ดีนะ ชีวิตมึงกลับเป็นบทเป็นกลอนได้เลย โอ้ ประวัตินุ้ยแท้ๆ จริง โอ้ ประวัตินุ้ยแท้ๆ จริง ชาวติงหม้อ อยู่ที่ไหนนะพี่เท่ง ติงหม้อ โอ้ ประวัตินุ้ยที่แท้จริงอยู่ติงหม้อ มีอาชีพทำท่ออยู่ ค.6 พ่อสองคนแม่นุ้ยไปทำสวนอยู่ควนจง ไอ้ยะ สวนหนักนะพ่อกู พ่อแม่นุ้ยทั้งสองไปทำสวนอยู่ควนจง คอยถางพง แล้วตัดหญ้าคาเอามากิน จะที่แม่กูไอ้ตัดหญ้าคาเอามากิน เบอร์ทุ่มไกลหัว ไอ้ทุ่มกินหญ้าคาไม่ใช่ ไกลหัวไม่ใช่ ไอ้เท่ง มึงก็พ้นไปแล้ว กูไม่ใช่ชีวิตกูไม่ใช่อยู่พันนั้น อย่ามาอยู่พันนั้นเรือ ไอ้จริงเหรอพี่นุ้ย ไอ้เจ๊จริงละวันพอไอ้เท่งไอ้อุบาทว์ พ่อพี่เท่งทำยังไงอ่ะ คือพ่อผมมันแกไปแล่วัวสาวอยู่ใต้ต้นปราง แล้วถึงวัวแกพ่อของพ่อนี่ แกนั่งเล่วัวสาวอยู่หลายวันแล้ววัวก็เต็มเท้า แกนอนตรงหัวเขาอยู่ใต้กบปราง แกไปถึงแกวันที่ทำเผลอเลยแกถึงว่าแกนี่ก็แกจันเอาแมวแกจันเอาวัวสาวอันนี้ที แล้วพอไอ้เจงก็กินลูกปลางอยู่ปลายปลางไอ้พอเราไม่โย ถึงพอจันหัวเด็ดถึงแกก็นอนตรงหัวเขาอยู่แล้วแกกับบอสซึ่งบอสไปติดอยู่ พ่อพี่นุ้ยขับยังไงเพราะว่าพอจะน้องเป็นคนพี่จะเจอซอยขอให้ พอจะน้องเป็นคนพี่จะเจอซอยขอให้ จึงบอสติด พอจะน้องเป็นคนพี่จะเจอซอยขอให้จึงพอผมต่อ พ่อพี่เท่งตอบว่าไงนี่น้องเป็นวัวเป็นควายแล้วพี่ไม่รู้ยังไงเลย บาเตือนตั้งบ้านคนเขาโดเป็นก็ว่าพอเรา แต่ทุบผักต่ำเต้าเลย ผมมาบอกพ่อบอกแม่ดีใจดีกว่า อะไรลูกฮะ ลูกผู้ใหญ่ก็มาเร็ว อะไรนะลูก คือตอนนี้ พี่สมชายได้อภิเษกสมรสกับฟ้าหญิงวราภรณ์เรียบร้อยแล้ว แม่ จริงเหรอลูก จริงแม่ แล้วตอนนี้ พี่สะใภ้ของเรา คือฟ้าหญิงวราภรณ์ตอนนี้ อายุก็ ตั้งท้องได้6 เดือนแล้วนะแม่ โอ้โห พอดีใจจริงๆที่ลูกคนนี้ แล้วเมื่อไรล่ะลูกที่เธอจะได้เป็นขวางเป็นขวาสักทีฮะ ลูกบอกด้วยว่าเมื่อไรจะเป็นขวางเป็นขวาสักทีผม ปล่อยไว้อย่างนี้ดีกว่าพ่อ ผมจะได้ช่วยกันอุ้มหลานจะได้ช่วยกันเลี้ยงหลาน ดีแล้ว เอาอย่างนี้ลูก วันนี้ แม่จะไปในเมืองหลวงเพื่อไปเยี่ยม สมชายเขา ลูกศักดิ์อยู่บ้านนะลูกครับแม่ผมจะอยู่บ้าน ผมจะอยู่บ้าน แม่ไปเถอะนะครับขอให้แม่จะ ได้เยี่ยมลูกสะใภ้สักครั้งก็ยังดีนะแม่ ได้เลยลูก แล้วตากับยายก็พากันมาจากบ้าน มุ่งจะตัดป่าดังบาง เดินทางมาสองพี่น้องสองตายายแล้วต้องไปไหว้ ให้กันตาว่า ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ จะไปไหนมาจากไหน
จะกล่าวเป็นหญิงสุริพร จะกล่าวเป็นหญิงสุริพร ศรีสวัสดิ์รุ่นกำนัดเปลวเปล่า ว่าแววสี จะในตาน้องเต้าได้19 ปีทางอินทรีย์จะแกงเล่าแกงล่อ ให้เบาๆพอใจ จะดูในวิไลนป่านั้นมีเสียง จะดูในวิไลนป่านั้นมีเสียงสุริพรเนื้อเกลียงน้องอ่างป่าเต้าเชียงใหม่ เป็นนางงามดาวกระนองเป็นก้องใจเปรียบเป็นไก่ไก่อ่อนที่ไม่อ่อนจน การกินและการนอน การกินการนอน นี่การจมการเจยน้องไม่เคยที่จะเคยกับใจ เป็นสาวอย่าเล่าเสียรัก เป็นสาวอย่าเล่าเสียรักลั่นจูรักกับมิตรรักอยากอาย อย่าปัวปัน อย่าปัวปันอย่าไปมันกับใจเชื่อไม่ได้กับผู้ใจตุกวัน อยู่ไกลผู้ใจ บอกรัก อยู่ใต้ผู้ใจบอกรัก เจอรักจอก สวยจริงงามจอดหน้ากอดกลางวัน ตกกลางคืนนะก้องขึ้นจำเรา มองโน้น ก็น่ารัก มองนี้ก็น่ารักนอนนุ่นดักไอ้รู้จักอ้าว มันเล่ากาย มันเล่ากายถ้าเดินตายเสียแล้วเรายิ่งจากว่ามันกินข้าวไม่แกง ช่วยตัวเอง ช่วยตัวเองก็พอช่วยได้ส่วนกลัวพินและกลัววินกลัวไว้ ยกเลิกสักที ยก